สวัสดีเบบี้นั่นน้องทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับแม่เรียกได้ว่าไม่ได้เปิดคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับนานนานมากเลยนะครับตั้งแต่ไปทำยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมซึ่งอ่ะเข้าประเด็นกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่จะมาแนะนำนะครับผมอ่าอย่าใช้คำว่าแนะนำเลยเรียกว่าสอนกันดีกว่านะครับผมก็คือสอนในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับของช่องเรานะครับรวมถึงนะครับการรับยศใน Discord นะครับแบบอัตโนมัตินะครับผมอ่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะให้อัตโนมือนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติแล้วนะครับผมมาเริ่มที่การสมัครเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะสมัครนะครับผมอันนี้คือไม่บังคับนะครับผมจะกดแค่ Subscribe ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นพระคุณของผมมากแล้วนะครับแต่ถ้าแบบเอ้ยอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมอีกสักเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถนะครับกดที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้นะครับผม
ฮะอะไร
อ่าเพื่อนๆจะดูวิดีโอก็ได้แต่ผมขอ stop ก่อนนะครับเนื่องจากนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีถึงสามราคาด้วยกันนะครับอันนี้ผมขอแจ้งก่อนเลยนะครับทุกราคานะครับผมทุกราคาเนี่ยในอ่าในส่วนของ YouTube นะครับผมจะให้เพียงแค่สามสิบวันนะครับผมก็คือจ่ายยี่สิบบาทนะครับอยู่ได้สามสิบวันนะครับสำหรับตัวยศอะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะหนึ่งร้อยนะครับก็อยู่ได้สามสิบวันนะครับผมใน YouTube นะครับผมแต่นะครับสิทธิพิเศษนะครับถ้าเกิดใครเข้า Discord มานะครับเราจะให้ยศใน Discord ด้วยนะครับผมตั้งแต่ใส่หมูนะครับอันนี้คือถาวรนะครับจะให้ยศใน Discord ถาวรนะครับใส่ไข่ก็ซิล่าก็คือถาวรนะครับแต่ยี่สิบเนี่ยจะอยู่ในอ่า YouTube นะครับสามสิบวันนะครับผม Discord ก็สามสิบวันนะครับผมอ่ามาเริ่มการสมัครกันเลยนะครับ กดสมัครเข้าไปครับอ่ะพอเพื่อนๆนะครับกดหน้าสมัครอย่างนี้นะครับมันก็จะมีอ่าการจ่ายนะครับหลายรูปแบบมากเลยในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะเอาวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือเพิ่มนะครับ True Money Wallet นะครับอ่ะกดคลิกตรงนี้แบบง่ายๆเลยนะครับกดซื้อไปครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดส่วนตัวนิดนึงนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับใส่เบอร์มือถือนะครับ True Money Wallet นะครับผมต้องเป็นเบอร์ที่สมัคร True Money Wallet แล้วนะครับถึงจะใส่ได้เนาะตามมาด้วยนะครับการใส่เลขบัตรประชาชนตัวเองนั่นเองครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีรหัส โอ ที พี นะครับส่งไปที่มือถือของเพื่อนๆนะครับให้ใส่รหัสนะครับตามที่แจ้งไว้ในมือถือหรือ เอส เอ็ม เอส ของเพื่อนๆเลยนะครับของผมก็จะเป็นเลขประมาณนี้นะครับผม โอเคอ่ะโอเคแล้วกดตกลงไปครับในส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะโดนหักเงินเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ใช้คำว่าโดนหักเงินเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้อ่ะเดี๋ยวรอ loading แป๊บนึงนะครับใช้เวลาพอสมควรอ่านะครับเพื่อนๆนะครับก็จะได้รับในส่วนของหน้าต่างตรงนี้มานะครับสามารถกดนะครับดูสิทธิพิเศษของตัวเองได้นะครับเห็นไหมตอนแรกว่ามันจะไม่มีช่องการเป็นสมาชิกนะครับตอนนี้เนี่ยจะมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเวลานะครับเราไปคอมเมนต์อ่าคลิปวิดีโอตัวไหนสมมติว่าดูคลิปตัวเองอุ้ยมีโฆษณาด้วย <laughs> อ่ะผมคอมเมนต์ง่ายๆเลย Hi นะครับก็จะมีในส่วนของสมาชิกตรงนี้ขึ้นมานะครับผมเป็นยศแบบนี้นะครับผมทีนี้นะครับการรับยศใน Discord นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เข้ามานะครับจะพบหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมครับให้รายงานตัวก่อนนะครับซึ่งผมทำวิดีโอไปแล้วนะครับทำตามนี้ก็ได้ครับหรือผมจะทำให้ดูก็ได้อะสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับก็ให้พิมพ์ข้อความตามที่เขาเนี่ยพิมพ์ก่อนหน้านี้เลยนะครับจะก๊อปของเขามาก็ได้อะแบบนี้นะครับปึ๊บวางไปนะครับ อ่าทีนี้นะครับก็พิมพ์ชื่อเล่นของเรานะครับอย่างเช่นผมชื่อไมกี้นะครับก็พิมพ์ชื่อตัวเองไปอ่ะไมกี้นะครับแบบนี้นะครับผมทีนี้ในส่วนของอายุนะครับอ่าโหไม่อยากใช้อายุจริงเลยเอาเท่าไหร่ดีอ่ะสิบห้าแล้วกัน <laughs> ดูเด็กอ่ะมีการโกงอายุอีกเอาเดี๋ยวก่อนทำไมพิมพ์ไม่ได้อ๋อ cooldown ติด cooldown โอเคนะครับใส่อายุสิบห้าไปใส่เพศนะครับเพศชอก็ได้อืมเพศชอ ติด cooldown เหลือเกิน <laughs> อ่าในส่วนของตรงนี้โอ้เราสามารถกดเย็ดได้เลยเหรอคือก่อนหน้านี้เหมือนว่าเราต้องพิมพ์เอานะครับอ่าเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะมองเห็นช่องมากมายแล้วนะครับส่วนของตรงนี้เลยครับคือเราเนี่ยยังไม่ได้ยศถูกไหมครับยังไม่มียศสมาชิกเลยยังไม่มีไฟสีๆนะครับให้เพื่อนเนี่ยผูกบัญชีนะครับผม Discord ของตัวเองนะครับกับ YouTube เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาที่ตรงนี้อ่าการเชื่อมต่อนะครับ YouTube นะครับต้องเป็นบัญชีเดียวนะครับกับที่สมัครในระบบสมาชิกของเรานะครับผมก็จะเป็นส่วนของตรงนี้อ่ะผมกดคลิกไปนะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็กดนะครับอนุญาตไปเลยครับผมให้มันเชื่อมต่อนะครับระหว่าง Discord กับ YouTube ที่เราสมัครไว้นะครับผมย้ำว่าต้องเป็น YouTube ที่สมัครไว้นะนะครับก็จะได้ในส่วนของยศแล้วนะครับในส่วนตรงนี้กดคลิกดูได้เลยครับว่าเราได้ยศแล้วนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ยศแล้วนะครับสำหรับใส่ไข่นะครับใน Discord สามสิบ วันนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สมัครนะครับตั้งแต่ใส่หมูนะครับใส่ไข่ก็ซิล่านะครับให้รบกวนนะครับทักมาหาผมส่วนตัวเลยนะครับนี่ยศ master นะครับทักมาหาผมเลยนะครับผมจะให้ยศใน Discord ถาวรนะครับย้ำว่าตั้งแต่ใส่หมูนะครับใส่ไข่ก็ซิล่านะครับแต่ถ้าใส่ไข่เฉยๆนะครับใน Discord ให้แค่สามสิบวันนะจ๊ะ